สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการเลี้ยงกุ้งฝอยครับ มาดูร่องรอยของการเติบโตของเขาครับ หลังจากเราปล่อยลงไปในบ่อได้สองวันครับ มาดูนี่ครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือคราบ ที่เขาลอกคราบแล้วนะครับ แสดงว่า มีกุ้งฝอยในนี้ ลอกคราบแล้วก็เป็น กุ้งฝอยตัวใหญ่ขึ้น ที่เขา อยู่ในนี้ แสดงว่าการเติบโตของเขาต่อเนื่องครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ตัวนี้ เห็นเป็นกลุ่มนี้เห็นไหมครับ โตขึ้นเราเอาข้าวสวยให้เขา ไว้นี่สองวันครับตอนนี้หายหมดแล้วแสดงว่า เขา กิน ต่อเนื่อง การเติบโตของเขาต่อเนื่อง ปล่อยลงไปประมาณห้าสิบตัวตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามสิบตัวครับที่เห็นเห็นอยู่ ก็ถือว่าได้ผลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูความคืบหน้าต่อกุ้งฝอยของเราตอนนี้เติบโตใช้ได้แล้วนึงครับที่เห็นร่องรอยนี่ก็คือคราบอีกตัวหนึ่งครับ นี่ก็คือคราบ ที่เขาลอกเสร็จ ก็แสดงว่าในบ่อนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ร่องรอยที่ให้อาหารก็หมดเขาจะอาศัยสาหร่ายนี้นะครับเป็นที่เกาะเพื่อที่จะลอกคราบ เห็นไหมครับกุ้งฝอยที่จับอยู่นี่อยู่ใกล้ๆกัน หอยขมก็ยังอยู่ครับหอยขมก็ยังอยู่ ในเมื่อเขาอยู่ก็จะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตไปด้วยกันเลยในบ่อนี้ก็จะมีทั้งหอยขม กุ้งฝอย เลี้ยง ควบคู่กันไปบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อที่มี ข้างล่างก็จะเป็นดินนะครับเป็นดินเก่าที่เราเลี้ยงหอยขม ตอนนี้ก็ ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปก่อน ซึ่งก็จะเป็น สิ่งที่ดี มีทั้งพืชน้ำ มีสาหร่าย นะครับแล้วก็มี บัวอเมซอน อยู่ มีไม้มีอะไรให้เขาเกาะ ก็ จะเป็นนิเวศที่ น่าจะ อยู่ได้ทั้งหอยขมแล้วก็กุ้งฝอย อีกบ่อหนึ่งนี้จะเป็นบ่อที่ไม่มีดินครับสะอาด แต่มีพืชน้ำก็คือสาหร่ายหางกระรอก เราจะเอาเปรียบเทียบกันระหว่างสองบ่อนี้ บ่อไหนที่จะทำให้ กุ้งฝอยอยู่ดี เราก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ในท้องเขาเหมือนกับจะมีลูกอยู่ ตอนนี้มาเกาะอยู่กัน เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาตามความคืบหน้ากันต่อไป สำหรับความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในบ่อกุ้งฝอยนี้ ก็จะนำมา เสนอให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้ไปด้วยกันครับ บ่อนี้ เป็นบ่อเก่าของหอยขม เรามาปรับเลี้ยงกุ้งฝอย ก็น่าจะไปได้ดีครับ กุ้งฝอยของเรา กำลังเติบโต ในท้องเขาเห็นมีไข่อยู่เยอะ เดี๋ยวออกลูกเมื่อไหร่เราจะนำเสนอ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ